เข้าเส้นชัยรอบชิงถ้วยรางวัลได้ ในรอบนี้นะจะมีน้องมูเก้นนะครับ น้องสปาย น้องฮีโร่ น้องทิกเกอร์ น้องต้นหนาว น้องมิวเต้ น้องสเกล และน้องอะตอม อันดับที่หนึ่งจะเป็นใคร ขอเสียงกองเชียร์ดัง ๆ อีกทีแล้ว หอบพลังแห่งเสียงเชียร์ไปสถิตอยู่ในกายของพวกคุณ และทำวันนี้ให้มันเป็นตำนาน ให้ชาวแม่กลองเขาจดจำกันไปเลยนะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
เอาให้มันเป็นตำนาน เอาให้มันเป็นตำนานเล็งขึ้นไป ตำนานจะเป็นของใคร ตำนานจะเป็นของใคร เล็งขึ้นมาครับ น้องหมูเกนน้องสปาย น้องฮีโร่ น้องติ๊กเกอร์ น้องต้นหนาว น้องมิวเต้ เล็งขึ้นมาครับ น้องสเกล น้องอะตอมสับขึ้นไป อย่าหยุดวิ่ง อย่าหยุดวิ่ง ขออันดับที่1 4ถ้วยรางวัลอยู่ 4 ใบเกาะกลุ่มกันไว้ อย่าชิงกันห่าง ผ่านไปแล้ว 50 เมตร เล็งขึ้นมาครับ น้องอะตอม น้องสเกล น้องมิวเต้ น้องต้นหนาว น้องติ๊กเกอร์ น้องฮีโร่ น้องสปาย น้องหมูเกนเข้าเส้นชัยครับ โอ้โห ดูแลว